ลังจมน้ำ มือแรกที่ดึงขึ้นจากน้ำ คือพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่หัว ที่ช่วยดึงขึ้นจากความตาย แล้วให้ฝ่ายต่างๆเข้ามาช่วยเหลือเยียวยา พระองค์ท่านทรงห่วงเรื่องของจิตใจของผู้ประสบภัยมากที่สุด คนไทยทุกคนโชคดี ที่มีพระเจ้าอยู่หัวที่รัก และห่วงใยพวกเรามากขนาดนี้ ฉันขอสัญญาว่า จะขอทำงานให้กับมูลนิธิจนหมดลมหายใจ ให้สมกับความรัก ที่พระองค์ท่านมอบให้กับคนไทยทั้งประเทศ ก้อนดินทำไมไม่ไปกับลูกล่ะ ลูกถึงมือหมอแล้วพี่ แต่คนที่นี่สิ ยังไม่ถึงมือหมอเลย
ป้าก้อนดินครับ ลูกป้าก้อนดินปลอดภัยแล้วครับ
ขอบใจมากนะขอบใจมาก
ป้าผมเจียนเมื่อ2 ปีที่แล้วป้าเคยช่วยต่อชีวิตผมไว้ครับ
ไม่ใช่ฉันหรอกจ้ะ พระเจ้าอยู่หัวต่างหากที่ต่อชีวิตให้พวกเรา แต่ก็ขอบใจนะ ดีใจจังเลย ดีใจนะแม่หายแล้วนะแม่ไม่เป็นไรแล้วนะ ดีใจจังเลยอ่ะ
มัวแต่ดีใจอยู่นั่นแหละจะช่วยแจกของไหมเนี่ย
อ๋อขอโทษจ้ะ
อืม
ตลอดเวลา ผมไม่เคยเข้าใจคำว่าทำบุญร่วมกับพระเจ้าอยู่หัวคืออะไร ผมเคยถามแม่ว่า แม่ไม่เหนื่อยหรอ แต่วันเนี้ยผมเข้าใจแล้ว แม่บอกว่า พระองค์ท่านทรงงานไม่มีวันหยุดพัก แล้วเราจะท้อแท้กับงานได้ยังไง งานที่แม่ทำคือการเป็นไปรษณีย์นำความห่วงใยส่งต่อให้กับผู้สูญเสียจากภัยพิบัติ พระเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งทุกครั้งให้พวกของแม่ไปให้เร็ว ไปให้กำลังใจเขา เพราะสิ่งที่พวกเขาต้องการมากกว่าสิ่งของประทังชีวิต คือกำลังใจ
ไม่ต้องห่วงนะ ลูกน่ะก็ให้เรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์
จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่า
แรงบันดาลใจ
ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยัง
จากเรื่องจริงของอาสาสมัคร ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ คำว่าราชประชานุเคราะห์
และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
มีความหมายถึง พระราชาและประชาชนอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน
จะรวมใจเข้ามา
และนี่ก็เป็นเพียงหนึ่งในน้ำพระราชฤทัย
จะมีเพียงสัญญา
จากหลายพันโครงการ
ในหัวใจ
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีต่อปวงชนชาวไทย
ตลอดเวลากว่า 60 ปี พระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ และเงินทูลเกล้าถวายจากประชาชน ไปช่วยผู้ประสบภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุไฟไหม้ น้ำท่วม ภัยหนาว รวมไปถึงการสร้างอาคารโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ พร้อมจัดตั้งเป็นทุนพระราชทานขึ้นหลายทุน ยังมีโครงการและมูลนิธิต่างๆอีกมากมาย อาทิ มูลนิธิชัยพัฒนา มูลนิธิราชประชาสมาสัย มูลนิธิโครงการหลวง โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา โครงการแพทย์หลวงเคลื่อนที่พระราชทาน โครงการปลูกป่าถาวร และอีกมากมายกว่า 3,000 โครงการ ต้องใช้เงินมูลค่ามหาศาลเพียงใด กับการช่วยเหลือบรรเทาความทุกข์ยาก ความเดือดร้อนต่างๆ ต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่ ที่จะวางรากฐานให้คนไทยได้อยู่ดีกินดี จากเงินทั้งหมดที่มีผู้ทูลเกล้าถวายนำมาใช้ในพระราชกรณียกิจต่างๆ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างเหนือคณานับ ด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นับเป็นบุญสูงสุดของชาวไทย ที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทย
ของพ่อ ยังงดงาม
ก็ขอขอบใจท่าน ที่ทำเพื่อส่วนรวม ให้เห็นประจักษ์แล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้มี ความ สุขความดีอยู่กับตัว ให้สามารถที่จะปฏิบัติต่อไป โดย ทำด้วยตนเอง สร้าง ความดีต่อไป ช่วยกันทำช่วยกันสร้าง ชาติบ้านเมือง ให้ มั่นคง ขอให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองทั่วทุกคน